ครับ สวัสดีครับเนาะ สวัสดียามเย็นๆ ในมื้อนี้ไปตัดเครื่องตัดหญ้าตัดบ่แล้วครับ มันฝืดครับนี่ ใบมันฝืด น่าสิเป็นสปริงขาด มันฮ้อนจัดเลย แต่ก็ตั้งตัดได้อยู่ นี่มันฝืดนะครับ นี่มันฝืดจังซี่เลย นี่หมุนแทบบ่ได้ครับ หมุนกลับมันได้ครับ ถ้าหมุนกลับม่อน หมุนเดินหน้าฝืดนี่ สปริงขาดแล้วผมคิดว่านะ เคยขาดแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ซื้อมาเนี่ย แต่ 2 ปีก่อนนี่ เดี๋ยวสิลองถอดเบิ่งนะครับนะ น่าจะเป็นสปริงคลัตช์ขาดแล้วครับนี่ ตัดแล้วพอดี อ่ะ เดี๋ยวสิถอดเบิ่ง น่าจะเป็นสปริงขาด มันฮ้อน หม่องนี้ฮ้อนแฮงเลยครับนี่ หม่องนี้ฮ้อนขนาดนั้นเลยนี่ ฮ้อน อันนี้ขันบ่ค่อยแน่นหรอกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ผมขันไว้ บ่ค่อยแน่น มาเบิ่งกันว่าคลัตช์ขาด สปริงขาดบ่ ตัดได้สองหอบพอดี เอาวางไว้นี่ละ ว่าเป็นหยังมื้อวานมันคือฮ้อน ฮ้อน ฮ้อน มื้อนี้งานเข้าเลย มาเข้ากล้องมา นั่น ไปเต้นยอกยอกยอกตัดหญ้านำแล้วก็มาอีกแล้ว <laughs> มันบ่แม่นแขนมันนะ ลูกผสม แขนนี่ก็เป็นแขนคออ่อน เป็นลูกผสมหมดแล้ว มาดูกัน ยังบ่มีสปริงซ้ำ สปริงซื้อมาไว้ 60 บาท สามอันหมด ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ จะได้ยืดเอาติ เบิ่งยืดได้บ่ พอยืดได้บ่ ฮ้อนแต่มื้อวานแล้ว เบิ่งกัน นั่น นะครับ สปริงขาด สปริงขาดแล้วมันสีอยู่ตลอดเลยนี่ มันเลยฮ้อน มันฝืด แต่ก็ตัดได้ ขาดทั้งสองเลยตัวนี้ ขาดสองเลย มันเป็นขาดสาม เนี่ย ขาดหนึ่ง ขาดสอง มันก็เลยทำงานอันหนึ่งครับ มันก็เลย สีตัวนี้ฮ้อน ถ้าตัวนี้ฮ้อนฝืดตัดได้ แต่ฮ้อน ถ้าหมุนใบมันฝืดๆ แล้วล่ะ แม่นแล้วนั่น อาการแหละครับ สปริงขาด นี่ก็ดัดแล้วล่ะครั้งหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาแก๊สเป่าแล้วก็ดัด ดัดงอ พอใส่ได้นะ เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่ครับ นี่มันมีขายอยู่ดอก 20 บาท สามอันนี่ ซื้อมา 60 บาท อันละ 20 แล้วมันเป็นซองนะ ถ้าถือไปหาช่างก็สิเสียเงินแหละครับ หลายร้อยหลายบาท เดี๋ยวเพิ่นสิว่าอิหยังอีก เพิ่นก็สิเปลี่ยนแผ่นคงแผ่นคานให้อีกแล้วนี่ เปลี่ยนแผ่นคานเพิ่นก็สิถอดตัวนี้ออกนะ แต่ตัวนี้สปริงขาดสองอันเลยครับ มันทำงานอยู่อันเดียวนี่ นี่ ทำงานอยู่ขาดก้อนเดียว แล้วมันก็สิฮ้อน มันสิฮ้อนแฮงเลยตัวนี้ สังเกตฮู้แล้วครับ ก็สิขอหยุดวิดีโอเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฮู้แล้วว่าอาการฝืด ถ้าใบฝืดเร่งแล้วฮ้อน ฮ้อน อาการฮ้อนอยู่นี่ ฮ้อนอย่างขนาดเลย ฮ้อนหม่องพายแต่เฮานี่ ตัดบ่ค่อยม่อนแล้ว สั่นๆ นะ นี่แหละครับ อาการสปริงลานขาด ครับ ขอหยุดวิดีโอเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ สิซ่อม